คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศ พรรคประชาชนแพ้ซ้ำซากกากเดนเผด็จการคืนชีพประเทศตีบตันปราบปรามโกงชาติเท่านั้นคือทางออกอบจ.คือขุมทรัพย์มหาศาลคืออาหารจานโปรดของนักกินเมืองถ้าประชาชนไม่ขุ่นเคืองโกรธโทษแต่ชะตากรรมเกิดจะย่ำอยู่กับที่ผีเปรตครองเมือง
พี่น้องผู้รักความเป็นธรรมที่เคารพรักยิ่งทั่วไทยทั่วโลก การบ้านการเมืองกำลังเข้มข้น ประชาชนกำลังสับสนโอลหม่าน ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่มั่วตัว ประชาชนก็แทบเอาตัวไม่รอดเศรษฐกิจฝืดเคือง ปัญหาเรื่องปากท้องถูกดองมากมาย เพราะนักการเมืองทั้งหลายมัวแต่เล่นเกมการเมือง เล่นเกมการเมืองเพื่อกินเมืองไม่ใช่เรื่องอะไร นะครับวันนี้เป็นการรับสมัครนายกอบจ.และสอบจ.ทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งปราจีนบุรี ได้จัดกองกำลังไปคุ้มกันอย่างเข้มแข็ง ที่พูดนี้ไม่ใช่เพราะอะไร ทำไมครับคนที่อาสารับใช้ประชาชนเนี่ย จะต้องมีแต่กลุ่มผู้มีอิทธิพลกลัวจะฆ่ากันตายในวันรับสมัคร คนที่จะไปทำงานเช่นนี้มันจะต้องมีศีลธรรมล้ำเลิศ ไม่ใช่นายหมูนายหมา อยากจะมีอำนาจ ความประพฤติไม่ดีประวัติไม่ดี อยากจะเข้าไป ดูแลภาษีประชาชนนี่ถ้าอย่างนี้มันก็ไปปล้นมากกว่า เมื่อเช้าได้ดูรายการของท่านสุภาพคลี่ขจาย ผมก็นำมาอธิบายขยายความ ให้พี่น้องประชาชนได้ตามติดอีกสักช่อง นะครับเพราะแฟนคลับจอมพลปฏิวัติก็มีมากบางทีเพลงเดียวกันนี่นักร้องคนละเพลง นักร้องคนละคนเอาไปร้องเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับ แพ้ราบพนาศูนย์ไปแล้วจังหวัด อุบลราชธานี พรรคประชาชนแพ้ทุกสนาม งามหน้าเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคนชั่วแพ้ผมไม่ว่านะครับ แต่พรรคประชาชนนั้นมีความสะอาดบริสุทธิ์ เกือบจะ 100% แม้มีสิ่งที่ไม่ พึงประสงค์ของประชาชนบางกลุ่มก็ตาม แต่การเข้าสู่พรรคการเมืองการเข้าสู่การเมืองเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนนั้นเนี่ย ไม่มีข้อครหานินทาว่าซื้อเสียง ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง แต่ประการใดอาจจะมีบ้างกระปิกกระปลอยปีกย่อย พรรคการเมืองดีที่บริสุทธิ์แต่ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ย และก็ไปแพ้พ่ายแก่พรรคมาร การที่ไปแพ้แก่พรรคมารเนี่ยประชาชนเนี่ยจะพรรคประชาชนจะต้องทบทวนนะครับ ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าจังหวัดอุบลราชธานีมีซุ้มเพื่อไทย และมีซุ้มภูมิใจไทย รู้อยู่แล้วว่าสองซุ้มนี้มันมีบาดแผลอย่างไร พรรคประชาชนไม่สามารถขยายบาดแผลให้ประชาชนเชื่อได้ จึงแพ้พ่ายยับ ถ้าพ่ายแพ้แต่คนดีผมไม่ว่าแต่นี้พ่ายแพ้แก่คนชั่ว แล้วประชาชนจะพึ่งใครอ่ะ ถ้าประชาชนยังแพ้อยู่อย่างนี้ไม่มีการทบทวนกระบวนความ เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยครับ น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง จะเหลือสักกี่คน นี่แหละครับ พรรคประชาชนแพ้ทุกสนาม นักการเมืองกินเมืองคืนชีพ บ้านเมืองมีจะตีบตัน ทางออกหนึ่งเดียวนั้นก็คือปราบปรามโกงชาติกวาดให้เกลี้ยง เอาทิ้งประชาชนไว้ก่อน เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ ท่านสุภาพคลี่กระจายได้คุยเมื่อเช้านี่คร่าวๆคุยกับเลขาธิการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ย ว่าทำไมอบจ.เนี่ย เป็นที่หมายปองของใครต่อใครตำแหน่งนายกอบจ.เนี่ย มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนอย่างนั้นหรือ ทั้งที่เงินเดือนนายกอบจ.นี่ก็ไม่ถึง 80,000 ไม่ถึงแสนด้วยซ้ำไป แต่ต้องรับผิดชอบทุกอำเภอ ในจังหวัดนั้นๆเฉพาะค่าใส่ซองนี่ผมว่าวันละหมื่นไม่พอ วันละหมื่นไม่พอ นะครับงานการนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมล่ะครับค่าใช้จ่ายภาษีสังคมมากมายขนาดนี้แต่รายได้ของนายกอบจ.ไม่ถึงแสน แต่แย่งกันสมัครฆ่ากันตายทำลายกันเพื่อไปยึด ที่ว่าการอบจ.ก็มันมีประโยชน์นะครับ ผมเองก็ทราบมาคร่าวๆแต่เมื่อเช้าก็เข้าใจขึ้นบ้าง จำแนกแจกแจงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ว่าใครได้เข้าไปทำตราบาปกับแผ่นดินเพื่อเป็นกังฉินกินเมือง เมื่อประชาชนประเทืองเรื่องปัญญาก็จะได้แยกแยะได้ถูก แยกแยะได้ถูกต้อง เห็นไหมครับปราจีนขนเงินกันมาดูกี่สิบล้าน เพื่อที่จะไปหว่านให้กับประชาชน ศรีสะเกษก็เช่นกันเมื่อคืนได้ยินข่าว มีพรรคการเมืองใหญ่รัฐบาลไปหว่านให้กับประชาชนเพื่อยึดศรีสะเกษเป็นฐานการเมืองระดับชาติแต่เอาไปหว่านระดับอบจ.ก่อน พี่น้องประชาชนก็ดีแล้วครับได้รับเงินแต่พี่น้องประชาชนทราบหรือไม่ว่าภาษีของท่านทั้งนั้นเงินบาปเงินค้ายาเสพติดเงินผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละครับที่เอามาให้กับประชาชนน่ะ เท่ากับเราไปช่วยคนบาปให้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้แล้วเราจะอยู่ดีกินดีได้อย่างไร นะครับ อบจ.นะครับ อำนาจมาก จะสร้างบ้านสร้างอาคารสถานที่สร้างโรงงานเนี่ย เงินสินบนนะครับหลังละ 30,000 ถึง 50,000 นะ ท่านคิดดูก็การเศษย่านเศรษฐกิจดีย่านที่เจริญเนี่ย ขยายเมืองเนี่ย เขาได้กันเท่าไหร่ สินบนสร้างบ้าน 30,000 ถึง 50,000 ต้องไปขออนุญาตไม่อนุญาตก็ไม่ได้สร้าง ต้องจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางจ่ายใต้โต๊ะ อาคารสถานที่โรงงานต่างๆโอ้ยิ่งเขตอุตสาหกรรมด้วย รับเงินรับทองรับซองอย่างเดียว นี่เฉพาะรายการก่อสร้าง ต่อไปก็ถนนหนทางอ่างน้ำอะไรต่างๆเนี่ย หัวคิว นะครับก็อย่างที่นครศรีธรรมราชเขาบอกเนี่ยมีทีมหนึ่งบอกว่า ไม่ซื้อเสียงไม่โกงไม่หัวไม่กินหัวคิว เราก็ดูซิว่านครศรีธรรมราชเนี่ยมันจะสะอาดอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเชียร์พรรคพวก ลงสมัครเป็นสจ.เขตอำเภอจุฬาภรณ์นี่แหละ ไม่ใช่เป็นสจ.เพื่อไปขอแบ่งรายได้เขานะครับได้ข่าวว่านครศรีธรรมราชก็คว้าหัวเดือนละ 20,000 ก็หลับๆตื่นๆเป็นแค่นั้นไม่ได้เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน กำลังส่งพรรคพวกไปเป็นสจ.พันใหม่ เพื่อทำการตรวจสอบฝ่ายบริหารที่บอกว่าไม่โกงไม่หัว ไม่กินหัวคิวเนี่ย จะมีพวกเสือหิวหรือไม่ ไปตรวจสอบฝ่ายบริหารและไปดึงงบประมาณ เอามาสู่ท้องถิ่นไม่กินหัวคิว ถ้ามีสจ.มือดี ก็สามารถที่จะประสานงานทั้งเบื้องบนเบื้องล่างมี connection ดีนี่ เพราะทุกวันนี้อยู่ๆงบประมาณมันไม่มานะครับ เนี่ยงบอบจ.นี่มันไปกองอยู่ที่สำนักงบ ใครเป็นเด็กนายใครเป็นลูกน้องนายต้องไปวิ่งเต้นกินหัวคิว เสือหิวทั้งหลายก็อยากจะมาอยู่ตำแหน่งเนี้ยสจ.ที่ผมจะส่งนั้นนี่คุณสมบัติครบถ้วน เป็นอดีตข้าราชการบำนาญ 50,000 หลับๆตื่นๆก็ได้ แต่พร้อมที่จะมาพลีกายเพื่อปกป้องแผ่นดินอย่าให้กังฉินมันกินเมืองทำเรื่องความดีก่อนที่จะกลายไปเป็นผีไม่รู้วันไหน เนี่ยครับผมจะเคียงข้างท่านหาเสียงถ้าพี่น้องประชาชนชาวจุฬาภรณ์ชาวใกล้เคียงก็เตรียมตัวสนับสนุนด้วยไม่มีการซื้อเสียงจัดเลี้ยงประชาชน แต่จะเข้าไปกวาด พวกช่อฉนปล้นนคร ร่อนพิบูล จุฬาภรณ์ให้เกลี้ยงเลย นี่คือเรียนพี่น้องประชาชนเบื้องต้นไปก่อนตอนนี้ฉายหนังตัวอย่างไปก่อนเดี๋ยวเป็นใคร ท่านก็คอยติดตามเป็นนักรบจากสามแดนชายแดนใต้ อยู่ชายแดนมา 20-30 ปี ไต่เต้าจากพลทหารเป็นจ่าเป็นนายสิบ ประธานโทษ เป็นพลทหารเป็นนายสิบเป็นจ่าเป็นผู้กอง เกษียณผู้กอง ขออาสาพี่น้องไปเป็นสจรับใช้คลายทุกข์ นะครับพี่น้องผมถ้าว่าคนไม่ดีจะไม่ออกมาสนับสนุนด้วย มันเสื่อมเสียเกียรติยศ เอาเข้ามาเรื่องเองแล้วมันจะมาพูดการเมืองมาหาเสียงสจกันแน่เลยขอโทษด้วยมันติดพัน เอาเมื่อกี้กินถนนหนทางไปแล้ว ทีนี้การจ้างงานในอบจในองค์ปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยคนที่เข้าไปเป็นลูกจ้างเงินเดือนไม่กี่พันไม่กี่หมื่นน่ะ เขาเก็บค่าหัวคิวทางนั้น จะจ้างงานต่อจะรับใหม่นี่คือรายได้เสริมอีกทาง เรื่องร้องเรียนของอบจทั่วประเทศองค์การปกครองท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ย ปีหนึ่งประมาณเนี่ย 3,000 เรื่อง เรื่องทุจริตผิดกฎหมายเนี่ยแต่มีการจับกุมการตรวจสอบไม่ถึง100 เรื่อง พี่น้องคิดดูเถอะครับว่าทุจริตกันขนาดไหน นะครับ นายกอบจแต่ละคนมีทรัพย์สิน100 ล้านถึง1,000 ล้าน มาจากไหน แต่เมื่อเขาเอาเรื่องราวเอาผิดแล้วเนี่ยไม่สามารถจับติดคุกได้ไม่สามารถยึดทรัพย์ได้เนี่ย ก็เพราะมีการวิ่งเต้น แล้วก็เขาเห็นว่าเคยทำความดีมาก่อนลดหย่อนผ่อนโทษ คนชั่วจึงได้ใจไงครับ นะครับนี่แหละครับ เพราะว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ย มันไม่เท่าเทียมไม่ยุติธรรม แล้วทีนี้เขาถามว่าทำไม นะครับ เมื่อมีเรื่องราวขึ้นทีหนึ่งยึดทรัพย์กันทีหนึ่งทำท่าตรวจสอบ ยกตัวอย่างคดีกำนันนกเนี่ยคดี ที่ปราจีนเนี่ยมีปปห.มี ไอ้สรรพากรปปท.เข้าไปตรวจสอบ คือเขาบอกว่าถ้าไม่มีคดีที่โด่งดัง หน่วยงานเหล่านี้ก็อยู่แบบตัวใครตัวมันฉันไม่เกี่ยวที่มันโกงไปไม่ใช่ภาษีพ่อแม่ฉัน ละเลยเพิกเฉยต่อหน้าที่อย่างคดีกำนันนกเห็นไหมพอยิงตำรวจตายในบ้านหัวประมูลยังไงมากมายก่ายกองเข้าไปทุกหน่วยงาน มันต้องให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นหรือเจ้าหน้าที่จึงจะกระตือรือร้น รอให้มันมีเหตุการณ์อย่างนั้นหรือนี่คือความบกพร่องของข้าราชการไทยที่หัวไม่สาย หางมันก็ไม่กระดิกแล้ววะ นายก อุ๊งอิ๊งจะทำยังไงดีล่ะ นะครับ ไม่มีการตรวจสอบ นี่ตัวอย่างคร่าวๆที่ท่านสุภาพ บรรยายมาว่าเป็นขุมทรัพย์มหาศาลหวานคอแรงอบจนี่สมัครและสจที่สมัครบางคนก็ไม่ใช่อะไรหรอก ให้พอได้แต่งเครื่องแบบแล้วพอเรียกสจ ไม่ได้คิดต่อยอด อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายมีมากมายก่ายกอง การตรวจสอบสภาอบจนี่ต้องตรวจสอบให้เหมือนสภาผู้แทนราษฎรต้องมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแต่สภาอบจสภาล่างนี่เทศบาลก็ดีอบตก็ดีมีฝ่ายเดียวหมดเป็นรัฐบาลหมด แล้วใครจะมาตรวจสอบนักการเมืองคิดคดนะ ประชาชนก็ได้แต่เลือก นะครับเราอย่าโทษพี่น้องประชาชนเพราะเราให้ข้อมูลข่าวสารไม่กระจ่างแจ้งแก่พี่น้องประชาชนประชาชนก็สับสนเช่นกันพรรคปราบปรามโกงชาติเมื่อจัดตั้งแล้วนะครับไม่ใช่อยู่เฉยๆ จะเคลื่อนไหวไปทุกจังหวัด เพื่อไปให้ความรู้เบื้องต้นแก่พี่น้องประชาชนว่าทำการเมืองอย่างไร ให้ประชาชนมีความสุขสันต์ ปกป้องภาษีงบประมาณพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์มาสู่พี่น้องประชาชนได้นี่ภารกิจหลักของพรรคปราบปรามโกงชาติประชาชนจะเลือกหรือไม่ไม่สำคัญ แต่มีหน้าที่ทำให้พี่น้องประชาชนตาสว่างรู้สิทธิหน้าที่ของตนเอง เรียนอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมไปยื่นจดทะเบียนพรรคเร็วๆนี้ครับกับท่านอดีตสส นายอำเภอยาสิทธิ์ศรีสุวรรณและคณะทำงานตอนนี้กำลังเตรียมบุคลากร หลายคนก็มาสบประมาทว่าทำได้หรือ ก็คอยดูก็แล้วกันครับคนเราถ้ามีจิตใจมุ่งมั่นมีโลการนั้นสูงส่ง ย่อมถึงเป้าหมายและผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชน คนที่ติดตามผมอยู่นี่ก็เคยดูคลิปผมก็น่าจะเป็นร่วม10 ล้านเลยล่ะ ก็น่าจะมีความ เห็นด้วยช่วยกันบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวอีสานพ่อผมก็เป็นชาวอีสาน ก็น่าจะมีสายสัมพันธ์นันดีตรงนั้น เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ วันนี้นะครับ ฝากถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ฝากถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร อาชญากรรมมากมายเหลือเกินฆ่ากันตายรายวัน ที่หาดใหญ่อสไปยิงคนตายอสเจ้าหน้าที่รัฐ อยู่สังกัดกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทิน เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ท่านจะหยุดเรื่องเลวร้ายเหล่านี้ได้อย่างไร ฆ่ากันตายรายวันอาวุธปืนมากมายก่ายกอง และที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยท่านอนุทินเหมือนจะปกป้อง ควายคนผิดด้วยไม่รู้เท็จจริงอย่างไร ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องครอบครัว ทั้งที่มันลือลั่นสนั่นเมืองกองปราบก็รับคดีไปแล้ว นี่ถ้ารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประสานเสียงกันอย่างพร้อมเพรียงว่าอาชญากรรมต้องหมดไป เจ้าหน้าที่เลวร้ายจะต้องไม่มี มันก็พอคลี่คลายสถานการณ์ได้แต่นี่พระอืดพระอมกันไปหมด ไม่กล้าพูดความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพูดมาได้อย่างไร ว่าไม่เกี่ยวเรื่องระเบียนรักษานักโทษชั้น 14 ทางปปช.ขอมา บอกว่าผมไม่สามารถที่จะไปชี้นำโรงพยาบาลตำรวจได้ให้เขาจัดการกันเอง คนที่เป็นผบ.ตร.เป็นหูผู้นำหน่วยสูงสุดเช่นนี้ถ้าพูดเช่นนี้ ไม่สมควรเป็นผบ.ตร.ต่อไปลาออกไปเถอะ คนที่อยากเป็นคนที่กล้าหาญมีอยู่อย่างมากมาย นายกรัฐมนตรีก็เช่นกัน หน่วยงานต่างๆต้องการตรวจสอบเวชระเบียนรักษาบิดาของตัวเองว่ามันป่วยเท็จป่วยจริง แทนที่นายกรัฐมนตรีจะรีบแสดงความบริสุทธิ์เพื่อยุติปัญหา กลับกล้ากลัวกลัว จับไปบันหัวจะดีไหม รองนายกรัฐมนตรีบัญชามาดิ ว่าเอาละโรงพยาบาลตำรวจ เอกสารทุกชิ้นภาพถ่ายทุกภาพ ส่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเลยพ่อของดิฉันจะได้หมดข้อครหา แต่นี่นายกรัฐมนตรีไม่กล้า หรือว่ามันป่วยเท็จจริง จึงไม่กล้าพิสูจน์ความจริงนี่คือสิ่งโสมมของพรรคเพื่อไทยเอามันอีกหรือพรรคอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใครที่สังกัดนายก พรรคเพื่อไทยเนี่ยไล่มาในพ้นจังหวัดนั้นเลย เรื่องแค่นี้ยังไม่กล้ากระทำไม่จงแจ้ง ปล่อยพรรคพวกเช่นนี้เข้าไปยึดอบจ.กินกันตาย และประชาชนจะได้อะไร เอา ตบท้ายรายการหน่อย เรื่องบุหรี่เถื่อนนครศรีธรรมราชขอโทษด้วยที่คลิปผมมันหลุดไป พอดีไปอัปเดต เฟซบุ๊ก เขาทำหลุดไป เดี๋ยวหลายคนหาว่าจอมพลเนี่ยถอดคลิปไปรับส่วยเขาแล้ว ไม่ใช่ ผมกำลังจะไป ร้องเรียน อธิบดีกรมสรรพสามิตและหน้าทำเนียบรัฐบาลให้จัดการ บุหรี่เถื่อนนครศรีธรรมราชที่มันเกลื่อนเมือง พอผมพูดเรื่องนี้เมื่อคืน FC จากจังหวัดภูเก็ตส่งข้อมูลมาเพียบเลยเขาบอกว่าบุหรี่เถื่อนจังหวัดภูเก็ต บุหรี่เถื่อนมากมายก่ายกองทุกตรอกทุกซอย ผู้ว่าไม่สนใจนายอำเภอไม่สนใจผู้บัญชาการภาค 8ไม่สนใจ ปล่อยขายเยาวชนด้วย มากกว่านครศรีธรรมราช100 เท่าทวีคูณให้ท่านจอมพลไปบัญชาการหน่อย เอาละครับรับปากแล้ว วันนี้ส่งเสียงไปก่อน และไม่ต้องคิดมาจ่ายว่าเอานายพลเอาไปเอาตังค์ไปตังค์ไม่ต้องคิดมาจ่าย ผมจะไม่รับทั้งสิ้น ให้เสื่อมเสียกิตติยศ อดีตสสในอำเภอยาสิทธิ์จะเสียชื่อไปด้วยถ้าไปรับส่วยอย่างนั้นนี่ เพราะฉะนั้นควาดควันกันอย่างเดียว จังหวัดภูเก็ตผู้การผู้ว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บัญชาการภาค 8จัดการด้วยนะครับน้ำท่อมด้วยเขาบอกว่าขายทุกตรอกทุกซอยขายใส่สารเสพติด ทีนี้ผมก็เห็นใจคนขายน้ำท่อมนะครับ ทำยังไงได้ล่ะเศรษฐกิจไม่ดีขายข้าวปลาอาหารมันต้องลงทุนมากขายยากแต่ขายน้ำท่อมมันขายดี ผมไม่ได้มาราวีคนขาย แต่อยากให้หน่วยงานราชการให้เขาขายให้ถูกต้องทำให้ถูกกฎหมาย เขาจะได้มีอาชีพเพราะปลดล็อกท่อมแล้ว ไม่ใช่ได้แต่ปลดล็อก อย่าให้ประชาชนตีบตันมันขายน้ำท่อมมันดีกว่าไปขายยาบ้าขายเฮโรอีน เพราะฉะนั้นขายอย่างไรล่ะถูกต้องตามกฎหมายไม่มีเจ้าหน้าที่ไปรีดไถ ทุกวันนี้แอบขายกันน้ำท่อมแต่ต้องจ่ายใต้โต๊ะส่วยให้เจ้าหน้าที่ เรื่องเหล่านี้นะครับเป็นปัญหาใกล้ชิดติดตัวที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อน เอาละครับไม่กี่วันเจอกันที่ภูเก็ต เด็ดหัวกันเลยเพราะภาษีประชาชนกว่า 30,000 ล้าน กว่า 30,000 ล้านที่ต้องสูญเสีย กับบุหรี่เถื่อน รัฐไม่ได้ภาษีโรงงานบุหรี่เจ๊งพี่น้องปลูกยาสูบเจ๊ง ร้านค้าถูกต้องตามกฎหมายเจ๊งใครจะไปซื้อละซองละ100บุหรี่เถื่อนซองละ20ซองละ19เรื่องนี้สสจะต้องเอาไปอภิปรายในสภานายกรัฐมนตรีจะต้องบัญชาการ ผมมั่นใจว่าคนสนิทของนายกต้องฟังผมพูด อยู่ที่ว่าเอาไปใช้หรือไม่ ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music.